สบายดีทุกคนนอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ตอนนี้เราอยู่ที่สามล้อเห็นบ่นี่กำลังสิไปไสสักครู่
ไปซักยาให้ หมาเฮา
ไปซักยาให้ไอ้สวนตอนนี้ของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้ของค่อยเด้อนี่คือเจ้าตัวนี้เนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวมันมีประวัติที่ไปที่มาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันตอนนี้เราสิพามันไปซักยา บรรยากาศฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอพี่น้องเอ้ยทงเพียงเมืองสิงห์เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่สวยงามคือฝนตกหาเช้าแล้วก็ตอนนี้เราสิไปสิพาเจ้าบุญสวนเนาะ สื่อมันเจ้าบุญสวนเด้อนี่เด้อ ไอ้สวนไอ้สวนไว้บุญสวนไอ้สวนเนาะ สื่อของเจ้าของเก่าเลยเนาะเป็นของควายเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวประมาณหมดเนื้อหมดเดือนนี้เราสิได้เอามันกลับไปยังเมืองบ่อแก้วแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เราเสียมันไปซักยาเนื่องจากว่ามันเป็น
ตั้งเอง
ต้มมันเป็นซ้ำเหืออยู่ในตัวของมันแล้วก็บ่ค่อยกินข้าวอ่ะนะก็เลยว่าสิพามันไปเนาะ
เอารถสี่ล้อไป
เอารถสามล้อไป <laughs> ไอ้สวน
สามล้อ
ซื้อไอ้สวนเด้อ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ ลูสวยงามท้องฟ้า ไอ้เหี้ยเหมย
ก็เดี๋ยว
หาสีไทย บรรยากาศทุ่งเพียงเมืองสิงห์ให้ทุกคนได้เบิ่งกันสวนหลักจะเป็นในสวนอ้อยเนาะ คือต้องบอกว่าชนเผ่าอาข่า 90% อยู่พี่ก็เฮ็ดอ้อยเป็นอาชีพเด้อ รวยเนาะรวยและ <laughs> ค่อนข้างมีเงินหลาย เขาเฮ็ดอ้อยเป็นอาชีพ บางคนก็มีบางคนก็บ่มีแหละ เขาสิเข้าไปยังเมืองสิงห์ห่างจากเทศบาลเมืองนี่ประมาณจักกิโลสักครู่
หก
บ่ฮอด6ใช่บ่
กิโล
บ่ฮอดบ่ฮอด ฮอดหรอ
จากปากทาง 3.5 นี่
คนน่ะ
ฮะ ออกจาก
พอจากปากทางมาก็3 กิโลครึ่งแล้ว
ปากทางมาประมาณ3 กิโลครึ่งโอเคมันอยู่ศาลเมืองนะบ้านสะพูเนาะคุณเห็นบ่เมืองอยู่ในหั่น
เบิ่งสภาพเส้นทาง
มันจะเป็นศาลเมืองบ่แม่นในเทศบาลเมืองเนาะ สวยงาม เป็นสวนอ้อยสุดหูสุดตาพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้
ไอ้สวนเอ้ยไอ้สวน เอาเราเจอเอาเราเจอ
แต่ไม่ยกคือชาคือตา
เอาน้ำมันเขาก็ใส่หักก็ใส่เต็มๆเนาะ
เส้นนึงหุงง่ายมันคือหม้อมันก็เบอร์ น้ำมันเมื่ออีกแล้ว
มันที่เหรอ เอา
โอเคทุกคนเนาะหลังจากที่เรา แม่งก็
เมื่อกี้น้ำมันหมด
เมื่อกี้น้ำมันมอดแล้วก็เขายู่มาแล้วก็ซักยาให้บักสวนแล้วหลังจากนี้เราก็ซิไปกินซินดาดกันไปกินซินดาด เอาสามรอบไปพี่น้อง
<laughs> ไปกินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะ
ขี่สามล้อไปนะทุกคน
สามรอบไป
อาคาน้อยหมูของอาคาน้อยน้องไทยอาคาน้อย
โอ้ย
เอาไหมยัง
เอาขี่รถไปเอา ทำละ ไปหมูกระทะ
โอ้ยเฮ้ยดีวะ
เอา
หมูกระทะ
ยา
<laughs> โอ้เป็นประวัติศาสตร์เลยขี่รถสามล้อมากินหมูกระทะ <laughs> บ่มีผู้ใดเฮ็ด เขาก็เฮ็ดบ่คือไผ
เอาไปเจอ
ยังบ่เตือ
ไปเกลือ
เดี๋ยวเราเก็บสินที่มันมีน้ำมันหลายๆหั่นให้บะส่วนกิน
เอามีบักสวนมาน้ำนี่
นี่บะส่วน ปิ้ว เอ๊ะ อะไรกันอีเลย
ก็แหละ มือก้างหากว่า
แล้วก็เนี่ย
มามานี่มามาเลยอะไรมา
เอาโน้แต่งงานเนี่ยโอ้อายุ
เออ
<laughs> รู้จักสักหล่อจีน่ะจ้าจ้าเลยเด้อขยาว
อาจจะง่ายเหรอ
อาคาคาข้าว รู้จักสักหล่อจีน่ะอาคืออย่าวิจเลยอ๋อ มีชีจีน่ะชาวนี้สมบูรณ์
โดนจีนี่อ่ะจีโรจอย
โอ้ท้องฟ้างามอีหลี
เธอก็น่าแก่ตามไปด้วย
แต่เลย ดี เอาตลกแท้
ขี่จะมาสามล้อนี่เอาขี่สามล้อมากินหมูกระทะ
ตลกแท้ ตลกสุด
เดี๋ยว
อ่ะ นี่เป็นนี่มาพวกนี้คือว่าขี่สามล้อมา
ตอนนี้กลับมาฮอตสถานที่ที่เราไปกินแล้วเนาะ
ไปดู
หาเยอะเจซ่าได้ดู
นั่นล่ะ หมู กับงัว
ก็เดี๋ยวสุดเส้นบางไงล่ะ
สุดเชียงไป
เธอกันนะอาจจะคือกัน
น้ำมันก็ขึ้นมาแล้ว
คุยกัน
แล้วก็โทรศัพท์
ตอนนี้เรามาฮอดทานหมูกระทะแล้ว สาวครูกำลังสิปิ้งอยู่
นี่ดา
เอา บักส่วนป้าอยู่สามล้อ มาพี่ ตอนแรกว่าเสี่ยวเข้ามาแต่มันย่านคนหลายคน ของพี่เหรอ มานำกัน3คนเด้อ
บ่ได้ตั้งใจมาได้นี่
บ่ได้ตั้งใจมาเอาอันบักส่วนมาซักยา
แต่ว่า
บังเอิญ
เบิ่งแต่ว่าบังเอิญน้ำมันหมด
มาเลย น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันรถหมดต่างหากนะ น้ำมันแพงพี่น้องเอ้ย
ก็เลยไปหิวข้าวเลยเนาะ
น้ำมันแพงแฮงพี่น้องเอ้ย ก็ยังไง
เต้าหู้
ใช่ปะ
ไดโอเอามา
อันนี้แหละโอ้ย
มา
ของบักส่วน ไฟดับ
ไฟดับเลย
มันยังมีตัวช่วยอยู่
เนี่ย ได้เวลากินแล้วทุกคนตอนนี้สุกแล้ว บอกให้บ่ได้ อายเขา <laughs>
<laughs>
กินกินฮอฮอ
เอาไปให้บักสวน เอาซื้อเอาเงินซื้อเสียดาย แม่งเอาไปหมด เอาหัวกุ้งมาด้วย
นี่
คุณจะบ่กินที่กินวะ เนี่ยอย่างนั้นตัวนึงเลยตัวเป็นอย่างตัวดีๆตัวนี้ โอ้กี่โมงนี่ป่าจะช่างอะดิ
จะได้ไม่รู้
โอ้กินอิ่มแล้วบัดนี้นะโอ้บ่ฮู้สิว่าแนวใดโอ้แซ่บ อาหารอยู่เมืองสิงห์นี่สร้างแซ่บเนาะ
ได้แล้ว
ไปให้บุญสวน
อาหารบุญส่วนโอ้ยปลาส่วน
บักสวน
ทุกคนตอนนี้คือเรากินหมูกระทะเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาหาบักส่วนกำลังสิกลับเฮือนกัน
บักสวนนะ
<laughs> นี่เพิ่นอยากแฮงเลียตลอดบ่กิน
เป็นแบบว่าครั้งประวัติศาสตร์เลยขี่สามล้อมากิน
ซินดา
หมูกระทะ <laughs> ฮะ
<laughs>
เอาถือว่ารถใหญ่แล้วอันนี้นะ
เชื่อฮะฮันนี่ฮะแต่เลย
คนอื่นนี่ขี่รถวิโก้ไปกินแต่ว่าเราคือ
หมูกระทะ <laughs> สามล้อ
โอ้ยเราขี่สามล้อมาทุกคน
คักคักคัก
<laughs> คักสุด
เจ้าน้องก็สิน้ำมันสิหมดอยู่กลางทาง เราสิยู่กลับไป <laughs> บัดนี้
เอาจับอาหารบุญรอดโอ้ยอาหารบุญรอด
คิดฮอดบุญรอดแล้ว
ไอ้ส่วนที่รอดบุญรอดละ
ไอ้ส่วนไอ้ส่วน
ฮะเขาตันทางเลยเด้อ
บ่คือละเปียวคือละเปียว เออ
สองสามมือมานี่รถมีปัญหาตลอด
โอ้ย คือสิบ่ได้กลับบ้านแล้วมื้อนี้ โอ้เก่งนี่หว่า
โอ้
<laughs> ฮิวฮิว
ได้กลับแล้วบัดนี้
<laughs> เย้ได้กลับแล้ว
ไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้ว
เมื่อกี้ติดจักบดอันนั้น บ่ได้นะทุกคนก็เลยว่าคิดว่าบ่ได้กลับแล้ว
ฮะ 好多，
กำลังเฮียนขับได้นี่ <laughs> อ้าว
这边是干喏。
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน สงสารแท้ ได้เมื่ออยู่บ่นี่ โอ้ได้เมื่อได้เมื่อ <laughs>
จับแล้วเนาะ
นักเลงศิษย์เก่า <laughs> อ้าวคือมวนแท้ <laughs> มวนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> โอ้เป็นขังประวัติศาสตร์เลยนี่ขี่รถสามล้อมากินสินดา
อ่า ไอ้ป้าน้าถ่ายเขาได้สัก น้าตามเลย
โอ
โอ้้
ไอ้ยังมือพักค่ะ
<laughs> มาบ่อะไรหรอโล
เออ
วิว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 
อู้ยใส่อะดิใส่อะดิ อาคาคา รถสั่งมากี่ห่อดิ
อ่ะ อ่ะค่ะค่ะค่ะ คนบ่เคยขี่รถสามล้อ
ขี่รถสามล้อไปเที่ยว
บ้านมาเป็นเคยเมืองสิงห์เราได้ขี่ตลอดแหละ
ขี่สามล้อเที่ยวเมืองสิง
อ้าว <laughs>
ขี่สามล้อเที่ยวเมืองสิง
เมืองสิงห์รัวน้ำท่าเด้อทุกคนมาเด้อ
มวนเด้อ
มวนเด้อมวนเด้อทุกคนเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้สัวเนี่ยเบิ่งไอ้สัวเนี่ย
คือพวก
ไอ้สวน ไอ้สวนมานี่เอาคุณลี่อยู่หัน
ขี่สามล้อเที่ยวเมืองสิง
อย่าหาทำเด้อ
โอ้ยใช่ใช่
เอา
เอา
ไอ้จิ๋วเหมือนกัน
เอา
ตอนนี้เอาสิไปปาร์ตี้ต่อเลย
สิไปปาร์ตี้ ขี่รถสามล้อไปปาร์ตี้ ยามได้เฮาสิมีรถวิโก้คือเขาอ่ะ
นิ่มๆช้าๆช้าๆจังหวะ เป็นบัวว่าขามได้
อาคาบิชูปน คุณหน่อยปน ทางกลับบ้านของเฮาก็สิประมาณนี้เด้อ <laughs> ม่วน
เราจะไป
ม่วนส่ำใดก็ต้องได้กลับบ้าน
เที่ยวในเมืองกลับมา
<laughs> อู้ดูสภาพทุกคน
ไปเที่ยวในเมืองกลับมา
ฝนตก ช่วงนี้คือฝนตกตลอด ก็เลยว่าทางก็จะประมาณนี้เนาะ เปื้อน
ไปเที่ยวในเมืองไฮโซสุดกลับมาเลยฮัลโหล
<laughs>
คือทางกลับบ้าน
ไปเมืองเราเฮ็ดคือแบบไฮโซไฮโซกลับมาบ้านนอก <laughs> อู้ <laughs> อันนี้ ทุกคนตอนนี้คือเรามาฮอดเฮือนแล้ว แล้วก็
ฝนตก
ฝนตกเหรอทางเปื้อนเปื้อนเนาะเมื่อกี้นะ แต่ก็ม่วนแฮง <laughs> ตอนนี้คือเราสิให้
ไอ้ส่วน
ไอ้ส่วนกินข้าวก่อนเนาะทุกคน
คือเพื่อตัวนี้คือเป็นของขวัญเลยของขวัญของขวัญก็คือ ต้องบล็อกที่ไปที่มาเนาะ บ่ได้เอามาแต่บอกแก้วเด้อเด้อคือ พอดีเขาสิเฮ็ดฮิตคองเนาะสิ เวลาเฮ็ดฮิตคองอ่ะนะส่วนพออาข่าเขาจะใส่หมาแม่นบ่ บ่ว่าเฮ็ดเฮือนไม้บ่ว่าเฮ็ดพิธีมีหยังนะเขาใส่หมาเขาก็เลยว่า
แม่น
เฮาขอไว้เนาะเฮาขอไว้เปลี่ยนตัวใหม่เนาะตัวนี้เฮาขอไว้ นะก็เลยว่าไปซื้อตัว
เพราะมันเป็นตาแพงแฮง
เป็นตาแพงนะเฮามาเห็นก็โอ้บ่กล้าเลยสิเห็นมันค่าบ่กล้าค่านะ เฮาก็เลยเนาะ ขอตัวนี้ไว้แล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาเนาะเปลี่ยนเอาเสื้อกลับไปอยู่บ้านสวนอาคาน้อยเด้อนี่เด้อเฮ้ยไล่
ไปอยู่เป็นหมู่เลย
พอดีพวกเงาเลย มันหักแห้งเลยนี่นะ <laughs> ขึ้นไปนอนกับเฝ้าคันไดหมดมือ
<laughs> จนกว่าสิลงมา
นี่เอาไปกินอันนั้น <laughs> ไปกินนั่น
ไปกินหมูกระทะแล้วก็เอาของต้อนมานำ
ไปกินหมูกระทะก็เอาเซตเรือมา ห่อกลับมาเลย ชิโร่ชิโร่
ไปนะฮักนะฮักนะชิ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 
ฮะฮะจ้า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 
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ แหงอะอะไรคือดึงไง <laughs> อ้าวกินกินอันนั้น
ไอ้ส่วนกินไอ้ส่วนกิน นี่กุ้ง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  นี่กุ้ง กิน คือมันบ่ยอมกินข้าวอะนะ ก็เลยว่าไปซักยาอะไรกันอีกอย่างคือ มันเป็น ตุ่มก็เอิ้นว่าหยังขี้เหื้อนเนาะขี้เนาะ มันเป็นตุ่มอะนะคือขี้กากมันอย่างนั้นนะ
อืม
เราก็เลยว่าเอามันไปซักยา
เอามันบ่กินละ
สงสัยมันอิ่ม
เมื่อกี้ก็ให้กินแล้ว
แหม โอ้ยเข้า
<laughs>
เฮ้ยไอ้สวน มักลงมาบนสวนที่จะซื้อมันสวนไอ้สวนไอ้สวน
ในส่วน
ซื้อเดิมของมัน
ซื้อเจ้าของเก่าเขาเจ้าตั้งให้ ไอ้ส่วนไอ้ส่วน
เอ๊น้องหมอน้องหมอ มาของคนม้ง
มาของคนม้งเขาเจ้าเนาะ อ่ะคำน้อยหูภาษามงน้อยนึงว่าซั่น
หลายหลายลืมหมด
ปู๊ดตุ๊ดจุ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 ด
ส่วน กินข้าว โอ้ กาเกอ กาติเตียเหรอ
แปลว่าหยัง
แซ่บอีหลี
<laughs>
กาติเตียเหรอใกล้เจใกล้เจ เอ้ก็นอนนะ ก็ใช้ปลาแต่ก็นอนนะ ฮะ เฮ้ยน้ำหมอ โทรมาแต่ละตัว
มันหู <laughs> หูความเอา หูความภาษามง
โอ้กาติเตียเหรอ ก็นอนนะ นอนเจ้านอนเจ้า